เริ่มแล้วนะครับสำหรับงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีครั้งที่ 151 โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีร่วมงานประเพณีวิ่งควายประจำปี 2565 ครั้งที่ 151 ครับ ที่บริเวณสนามกีฬาเทศบาลเมืองชลบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายกอบจ.ชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้ม ทั้งสองท่านร่วมงานประเพณีวิ่งควายครั้งที่ 151 มีการจัดขบวนริ้วเกวียนกันทั้งหมด 14 เล่ม แห่ควายประเภทสวยงามประเภทตลกขบขัน มีหลายแบบนะฮะหลังจากนั้นก็ได้เดินแห่รอบตลาดเมืองชลบุรีสำหรับประเพณีวิ่งควายนี่ก็ถือเป็นประเพณีท้องถิ่นครับที่มีการจัดมาอย่างต่อเนื่องด้วยจุดมุ่งหมายที่ว่าเพื่อให้ชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำนาได้พักงานพักควายจากการไถนาก็มีกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้มาร่วมสนุกกันในแต่ละปี อย่างการแข่งขันวิ่งควายก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนอกจากนั้นก็ยังมีการประกวดสุขภาพควายนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ควายเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุ์ควายไทย มีการแข่งขันกีฬาไทยพื้นบ้านเช่นปีนเสาน้ำมันยิงเป้าด้วยหนังสติ๊กตะกร้อลอดห่วงปริศนาคำทายเป็นต้นครับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะก็ได้ร่วมกันตีกลองเพื่อเปิดงานประเพณีวิ่งควายนะคะแล้วก็ได้ลงไปที่สนามแข่งวิ่งควายด้วยค่ะเพื่อเป็นประธานปล่อยการวิ่งควายถือเป็นการเปิดการแข่งขันวิ่งควายซึ่งเริ่มวิ่งควายแล้วและผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการค่ะก็ยังได้มีการนั่งชมการแข่งวิ่งควายอีกด้วยนะคะสำหรับการแข่งขันวิ่งควายครั้งนี้แบ่งออกเป็น5รุ่นด้วยกันรุ่นซุปเปอร์จิ๋วรุ่นจิ๋วพิเศษรุ่นจิ๋วเล็กแล้วก็รุ่นจิ๋วกลางและรุ่นสุดท้ายรุ่นจิ๋วใหญ่ค่ะ
และหลังจากช่วงกลางวันที่มีการจัดประกวดวิ่งควาย ก็มีการวิ่งควายยังบริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี ช่วงกลางคืนทางเทศบาลเมืองชลบุรียังได้มีการจัดประกวดสาวเหลือน้อยครับนี่ฮะ
ค่ะ
นี่คือสาวเหลือน้อยบ้านนาประจำปี 2565 ครับ ในปีนี้มีผู้สมัครทั้งสิ้น 35 คนครับ คุณสมบัติก็ต้องเป็นเพศหญิงครับมีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาอยู่ที่ชลบุรี โดยต้องมีอายุครับ มากกว่า 61 ปีขึ้นไปด้วยแล้วก็สุขภาพต้องแข็งแรงนะ ฮะ โดยผู้ที่คว้ารางวัลสาวเหลือน้อยอาวุโสปีนี้หมายเลข 23 ครับคุณยายกิมตันอายุ 101 ปีครับ 101 นะฮะ จากอำเภอบางละมุงครับนี่ฮะคุณยายกิมตันรับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมกับสายสะพายนะครับ จากนางสุมนรัตน์นีรพัฒนกุลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีครับ